ชั้นเจ็ดไม่มีอยู่จริง ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพฯ มีตึกคณะเก่าอายุเกือบร้อยปี ตึกนี้มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น แต่ไม่มีใครเคยเข้าไปถึงชั้น เจ็ด ได้จริง ๆ ไม่มีใครเคยอยู่ห้อง เจ็ดศูนย์เจ็ด ได้เกิน สาม วัน คำพูดของลุงยามหน้าอาคารเก่า ถูกปล่อยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาของฟ้า นักศึกษาสาวปี สาม คณะศิลปกรรม ที่เพิ่งย้ายมาซ้อมเดี่ยวไวโอลินในห้องซ้อมชั้น หก ของตึกนี้ ฟ้าเป็นคนไม่กลัวผี ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ และคิดว่าอะไรที่คนอื่นกลัว ส่วนใหญ่มักเป็นแค่การคิดไปเอง แต่สิ่งที่เปลี่ยนความคิดของเธอ เริ่มขึ้นในคืนวันที่สอง คืนนั้น อาคารว่างเปล่า ไร้เสียง ราวกับเวลาถูกแช่แข็งไว้ มีเพียงเสียงไวโอลินของฟ้าที่สะท้อนก้องอยู่ตามผนังเก่าๆ ที่หลุดร่อนจนเห็นอิฐข้างใน เธอเล่นเพลงเดิมวนซ้ำอยู่เรื่อยๆ Requiem in D minor ของโมซาร์ท อยู่ๆ เสียงก็เพี้ยน เหมือนมีคนขยับสายโดยไม่ให้รู้ตัว ฟ้าหยุดเล่นทันที ห้องเงียบกริบ จู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากข้างบน ตึกนี้มีแค่หกชั้น เธอนึกขึ้นได้ แต่เสียงนั้นก็ยังคงเดินวนอยู่ เหนือหัวเธอ ราวกับใครบางคนกำลังเดินลากเท้าไปมา เธอเงยหน้ามองเพดาน มันเงียบสนิท เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นเสียงจากตึกข้างๆ แต่ท่อน้ำของตึกนี้ไม่เชื่อมกับใคร ห้องนี้โดดเดี่ยวที่สุดในเขตคณะ วันต่อมา ฟ้าไปถามอาจารย์ผู้ดูแลตึก อาจารย์ตอบกลับแบบเรียบๆว่า ชั้นเจ็ดไม่มีอยู่จริง อย่าไปสนใจ